Platz. Lie down. Lie down. Lie down, Soda. Up. Lie down.
ค่ะ ก็วันนี้มาแบบว่าอาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ ก็มีไข่เจียวร้อนๆด้วยนะคะ มีคั่วกลิ้งหมู แกงพะแนงหมูของลุงคริสนะคะ วิธีทำอ่ะป้าเพชรซี่ก็ทำไปให้ดูหลายรอบเลยเนาะ พะแนงหมูทั้งแบบโขลกเครื่องและแบบไม่โขลกเครื่องนะคะมีเยอะมากเลยนะคะ ก็ไปหาดูได้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ โอเค ลุยเลยค่ะ
All right.
ก็มีไก่ด้วยค่ะ
มีไก่ด้วย
ไก่ ทั้งไก่ ทั้งไข่ <laughs> ขาดไม่ได้นะคะ คือพริกน้ำปลา ผักไม่ค่อยมีเลยค่ะ คือซื้อมาแล้วตู้เย็นไม่ค่อยมีแช่ค่ะ ซื้อไอ้ไอ้ถังสีแดงๆมา มันก็เก็บ อ่า มันไม่ใช่ตู้เย็นเนาะ เราก็ซื้อน้ำแข็งมาใส่ ผักก็จะเสีย ก็ เป็นไงลุงคริส โอ้ยพริก คำแรกนะคะ ขอจี๊ดจ๊าดหน่อย
Oh, cool.
Mm-hmm.
หวานไหม
Nice. A little bit. You try.
หกสิบบาท อันนี้ก็หกสิบ เราสั่งมานะคะ แต่ถ้าไปซื้อตลาดไอ้ตรงที่ป้าเคยไปตรง ใกล้ๆบิ๊กซีอ่ะในบาซ่าถุงละยี่สิบบาท จำได้เนาะ ถ้าเกิดใครดูป้ามา อืม เอาพริกน้ำปลาสิ
Try one. It's, oh, it's spicy.
เหรอ มันเผ็ดมากขนาดนั้นเลยเหรอ
Mm. Pretty much spicy. Mm.
คิดบอกเผ็ด อืม ขอลอง กินไข่เจียวอ่ะ หวานนิดหน่อย
Mm. Mm.
แต่ก็โอเคอ่ะ
Yeah, it's fine.
อืม
Mm.
ลองอันนี้คั่วกลิ้ง
Spicy?
ไม่รู้
You like that food?
ลองก่อน มัน มันลุกไล้ผัดกะเพรานั่นแหละ
Yeah.
ไม่น่าจะเผ็ดเพราะว่าเขาเหมือนเขาใส่พริก อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
Yeah. Not so much.
เหรอ แกงพะแนงเผ็ดกว่า
A bit.
เขาใช้พริก เอ่อ นั่นหรือเปล่า อืม
Mm. Hungry.
ไก่ทอดก็มี
Mm.
อืม อร่อยอ่ะ
Mm-hmm.
คั่วกลิ้งไม่หวานนะ อร่อยดี ถ้าหวานก็ไม่ไหวแล้วมั้งคั่วกลิ้งอ่ะ
You start to
อืม
the water coming on, on your nose.
เออ นี่ไง ลุงคิดบอกว่าเหงื่อเริ่มออกจมูกเพราะว่านี่ไง พริกน้ำปลา
Nalak.
น่ารัก
Nalak.
<laughs> ขอบคุณค่ะ น่ารัก โซดาก็อยู่เนี่ยค่ะ ใต้ๆเนี่ย นางร้อน ที่แข่งเอ่อ อีทเอ่อ ทุเรียนวิทเอ่อทับทิมอ่ะ
Mm-hmm.
มีแต่คนว่า Who can win her
No, but
ขนาดทับทิมเป็นคนไม่ค่อยชอบทุเรียนนะคะ นางแบบยังส่ายหน้าเลยนะคะ นี่ขนาดนางส่ายหน้านะ
she's just a eating superstar. Huh? Maybe we have to send her to Japan.
ส่งไป ไปกินแข่งกับคนญี่ปุ่น
Huh? In with uh, what's his name? Her name?
เกลโซเนะ
Kausone. <laughs>
ยามาโมโต้
Huh? Oh yeah.
แก่แล้ว
They already they they old.
อืม
Yamamoto.
อืมเขาแก่กันแล้วใช่
I see a picture. He's fat. He's like that.
เหรอ
Look like that.
ว่าโนหิมสติลหรอ
The face really like this. It's like a
ไม่ไม่ อันนั้นไม่ใช่ยามาโมโต้แล้วอันนั้นยามาฮ่าแล้วมั้งเนี่ย
Yamauan.
อย่ามาอ้วนนะ แกลโซเน่ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยป้าชอบดูมากเมื่อสองสามปีที่แล้วอะค่ะ
Mm.
เขาแข่ง ดูดูดูแล้วเขากินเก่งมาก กินแล้วเขาตัวเล็ก กินเก่งแต่ตัวเล็ก She have two baby อ่ะ
Yeah.
อืม มีลูกสองคนแล้ว
And they eat so much as like her.
อืม เมื่อกี้บอกว่าลูกของเขากินกินเยอะไหม ไม่รู้เหมือนกัน
Mm.
เขาไม่เคยถ่ายรูปให้เห็น เขาก็ทำงานทีวีไปเลยดังไปเลย Eat show จน now her have job in the ป้าเคยไปอ่านอ่าประวัติเขาว่าเขาชอบมากไงเขาบอกว่าเขาเขามาโตเกียวเนาะเขามาจากอะไรนะอ่าเขาไม่ได้อยู่ในโตเกียวตั้งแต่เกิดไงฮะเขาก็มาเช่าแบบว่าห้องแบบว่าเล็กๆอะค่ะเหมือนเหมือนเหมือนจอยกับคนอื่นอย่างเงี้ยทีนี้ก็ไป eat แข่ง คือ in ญี่ปุ่นเนี่ย if you can eat finish เนี่ย you ไม่ต้อง pay เงิน มันจะ have some restaurant
Oh, some, yeah, yeah.
อ่า อ่าเขาจะมีร้านแบบว่า ถ้าเกิดคุณกินหมด คุณไม่ต้องจ่ายตังค์เขาเลย ทีนี้มันก็เลยทำให้คนที่เขาแบบว่าไม่มีเงินจะจ่ายอาหารเขาต้องแบบไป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 เหมือนแบบไปกินอย่างนั้นนะฮะแล้วทีนี้เจ้าของร้านเขาก็จะเหมือนถ่ายรูปคุณแล้วก็มาโปรโมทที่ร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยว่ามีคนกินได้อะไรเงี้ยก็เหมือนเพราะว่าที่ที่ที่ญี่ปุ่น restaurant a lot เลยเนาะที่โตเกียวอะเนาะ
They make the place so big that normal people cannot eat it.
อื ม
You and me, we can never finish. So we have to pay.
ใช่ อือฮึ if you not eat finish ต้องจ่ายตังค์
Yeah. But they still have this eating eating contest, you you think? Or is a new generation now, or
อื ม ไม่ไม่มี
you know? Mm.
มีแต่ก็ไม่ได้แข่งกันเหมือนเหมือนเหมือนยุคของแกลโซเนะกับพวกยามาโตะอะไรแบบ ว่า
Yeah, but that was like six, seven years ago.
เกือบสิบปีที่แล้ว ก็ฮิตกันไง
I think they, they have new generation now.
ใช่ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยนิยมกันละ พวกป้าทำแข่งกินกันก็คือเหมือนกับใครกินหมดก่อนโอ้โหไปกินเยอะๆของเขาไม่ได้ เห็นไหมเขากินเกี๊ยวซ่าสามสิบสี่สิบจานอ่ะโอ้โหจานหนึ่งมีสิบชิ้นอ่ะกินไม่ไหว
For for I, this is just me. I never believe that. I always think it's a fake.
เหรอ
For me, I don't know. But because they're eating really extreme a lot. They they eat like fifteen, sixteen chan of kutiao, you know? sixteen, who can eat that?
อื ม
And I think they maybe they go to the toilet, they, they take it out or so, I don't know. But I don't I I don't believe that.
ไม่เขาแข่งกันเขาไม่ได้ทำนะ
I don't know. Maybe I'm wrong.
หนูว่าเป็น you fighting you cannot
You know, I can believe that they eat three or four ก๋วยเตี๋ยว. Yes, okay. But sixteen, seventeen.
ครับ you have to say ครับด้วย What the sixteen fifteen ช้อน
Cup.
เออ you have to say ครับด้วย
fifteen, sixteen cup of ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ว่า fifteen sixteen ช้อนอย่างเงี้ย
No, it's not Sean.
ผมถึงบอกว่าให้ใส่ถ้วยไปด้วยว่า สิบหก สิบห้า สิบหก ถ้วย คือลุงคิดแกไม่เชื่อว่าที่เขากินแข่งกันนะคะ ที่ป้าชอบดูเนาะ พวกยามาโมโตะแกโซเนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนนะ เพราะว่าพวกวิดีโอเขามันก็สิบ สิบ สิบปีแล้ว แล้วเขาก็ออกไปเยอะแล้วนะคะ เหมือน YouTube เขาเหมือนเอาออกไปแล้ว เหมือนเขาไม่ได้อัปเดตอะไรกันอย่างเงี้ย
Mm.
เขากินกันสิบห้าถ้วยค่ะ ราเมงอ่ะ แบบสิบห้าถ้วย ลุงคิดเขาบอกว่าไม่เชื่อว่าจะกิน โอ้ โหมัน
Your stomach is only that size. Can be a little bit bigger or big. How can you put sixteen cups of inside the stomach?
อื ม
It's not possible.
นำไปเอ็กซเรย์แล้ว These people stomach them different people them easy burn.
That's what they say. That's what they say. They yeah, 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 they easy burn, but they're not easy burn in five minutes. It's not possible. I don't know. For me, for me, this look like a fake. Maybe I'm wrong.
ลุงคิดไม่เชื่อ อืม ตอนนี้นะคะ น้องแทนนะคะ หลานป้าเพชซี่นะคะ เขาเปิดช่องนะคะ YouTube นะคะ คือเขาจะเหมือนแบบว่า เขาก็ขายของเขาก็มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ป้าก็สงสารเขาเนาะ เพราะว่าเขาเลิกกับแฟนเนาะ เหมือนกับเขาอยู่แบบคนเดียวอย่างเงี้ย อยากให้เขาทำนู่นทำนี่แบบว่าจะได้ไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสงสารเขานะ เขาเฮิร์ตอยู่ด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาเขาไลฟ์ใน YouTube ไม่ได้ เขาจะไลฟ์เฉพาะใน Facebook ได้ตอนนี้แล้วเขาก็เอาวิดีโอนั้นมาลงใน YouTube วันต่อมานะคะ แต่ของเขาอะสั่งได้นะคะ แคปหน้าจอ สั่งเขาได้แล้วก็เขาจะมีอ่าลิงก์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรสำหรับคนที่เข้าพวก ไอ ดี ไลน์ หรือว่า Facebook ไม่ได้นะคะ ก็มีเบอร์โทรให้ด้วย ชื่อช่อง YouTube ของเขานะคะ ก็น้องแทนหลานป้าเพชซี่เลยค่ะ ง่ายๆ แต่ทีนี้ตอนนี้มันยัง search หายากเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่ YouTube ก็ยังไม่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ ป้าก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ให้แล้วกันนะคะ ก็คือใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกให้ น้องแทนเนี่ยเขาน่าสงสารนะคะ แต่ป้าก็พูดอะไรมากไม่ได้เนาะ เพราะว่า มันจะไปกระทบทาง ทางแม่เขา ก็ ป้าก็จะช่วย ช่วยหลานเท่าที่ป้าช่วยได้นะคะ อันไหนแนะนำเขาว่าให้เขาทำนี้ ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็น่าสงสารค่ะ ก็เข้าไปดูเขานะคะไม่เหงาดี เขาพูดคุยเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกับเขาได้ คือที่เพจเนี่ยมันเข้าได้อยู่แล้ว เพจของเขาก็คือแทนช็อปนะคะ ตัว T ตัว A ตัว N แล้วก็ช็อป S H O P เดี๋ยวป้าก็จะให้ลิงก์ไปด้วยเหมือนกันนะคะ เสื้อผ้า แฟชั่น สวยๆถูกๆนะคะ ก็ชื่อเขาเลยค่ะ แทนช็อป เขาก็เพิ่งเริ่มทำค่ะ เพราะว่าเขาเลิกงานมาก็เกือบสามทุ่มแล้ว เขาทำงานเหมือนทำงานห้างอย่างเงี้ยค่ะ กว่าเขาจะมาไลฟ์มาอะไรได้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เขาทนทำไปก่อน ป้าก็บอกแบบนี้ เขาไลฟ์เป็นเพราะว่าเขาทำงานที่ห้างเขาก็ไลฟ์ ไลฟ์สดขายของ เอ่อ บริษัทให้ ให้บริษัทที่อยู่ในห้างอยู่แล้วค่ะ เขาก็เลยทำเป็น เขาทำมาสามปีแล้วค่ะ ก็อยากให้แฟนทางบ้านนะคะ ช่วยช่วย ช่วยติดตามให้น้องเขาหน่อยนะคะ เพราะว่า ก็อยากให้ได้แบบพันคนติดตามเนาะ ถึงจะไลฟ์สดได้นะคะ ไม่งั้นน้องเขาก็ไลฟ์สดใน อ่า YouTube ไม่ได้ คืออยากจะให้ดึงเขาออกมาจากอีตรงที่ เขาแบบเศร้า เขาซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงดีขึ้น เดี๋ยว อีกหน่อยเขาก็คงมี เอฟ ซี ของเขา แล้วก็มีช่องของเขา เขาก็คงจะ มีหลากหลายรูปแบบทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้ให้เขาทำตรงนี้ไปก่อน เพราะว่า <coughs> เขามีงานประจำด้วย อืม ป้าเพชซี่ก็เป็นคนจะไม่ค่อยชอบพูดเรื่องเศร้ามากนะ คือป้าเป็นคนเซนซิทีฟ เวลาพอจะพูดหน่อยก็จะคิดก่อน เพราะว่าไม่อยากให้ ให้ ให้ ให้แฟนทางบ้าน เราจะนำเสนอส่วนใหญ่ก็เป็นสนุกมากกว่า บ้าๆบอๆตามสไตล์เรา พอเป็นเรื่องเศร้าหรือว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ย เรา เราจะเก็บไว้เองมากกว่านะคะ ก็อยากให้ติดตามน้องเขาอย่างเงี้ยค่ะ สงสารเขา อีกหน่อยเขามี เอฟ ซี ของเขาเขาก็คงจะคงจะช่วยเขาได้ ช่วยให้เขาไม่เหงาแบบมีคนเม้นพูดคุยเหมือนอย่างป้าเพชรซี่อย่างเงี้ยค่ะ ป้าก็พูดคุยกับ เอฟ ซี ของป้า เกือบทุกวันเนาะ นอกจากเอ่อบางคนเขาก็แบบเอ่อพูดอะไรแบบไม่ได้ถามอะไรป้าก็จะให้หัวใจอะไรไปอย่างเงี้ย แต่เขาก็ถามมาส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่นะคะ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ป้าเพชรซี่จะตอบนะคะ เพราะว่าป้าเพชรซี่ไม่ไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว อืม เผ็ดแต่กินได้ใช่ไหมเฮ้ยแบบยูไม่อึกอึกอึกอ่ะไม่สะอึกอ่ะ
Yeah. Mm.
หืม
Well, that's good.
อิ่มแล้วเหรอ
Im.
อ๋อ เห็นไหมกินไม่เคยทันลุงคิดเลยปิดปิดคลิปสิเดีย
Uh,
ให้ให้ปิดคลิปเองแล้วป้าก็กินต่อไป
okay. Excuse me.
ให้ลุงคิดเขา <laughs> ทำไมชักเหรอ
คลิป คลิป
ชักเหรอ
คลิปนี้ <laughs> Mm. Have my food in my <laughs> in my teeth. โอเค คลิปนี้ ป้าเพชรซี่ลุงคริสกิน เอ่อ เต็มโต๊ะ
เต็ม <laughs> กินเต็มโต๊ะ
เอ่อ
อือหือ
มีไข่เจียว
อืม
มีไก่ย่างมีเอ่อพะแนงหมู
อือหือ
ครับเอ่อข้าวสวย
อือหือโอ้เก่งอะ
แล้วก็ ชื่อ ชื่ออะไรชื่อชื่ออะไร
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง and อ่าน้ำพริกหนุ่ม
<laughs> ใช่
<laughs>
พริก พริกอยู่พริกอะไร
พริกไทย
ไม่ใช่พริกไทยพริก
พริกขี้หนู
<laughs> พริกน้ำปลา
พริกพริกน้ำพริกน้ำปลา
อือหือ
และ <laughs> เจอกันคลิปหน้า See you in the next clip. Thank you for watching.
เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากเลยค่ะบาย
Bye bye.